ไขมันพอกตับนะฮะคือภาวะที่มีไขมันสะสมในเซลล์ตับมากเกินไปนะครับ มีสาเหตุจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของประชาชนนะครับ แล้วก็ปัจจัยทางสุขภาพ เช่น การดื่มแอลกอฮอล์เรียกว่าไขมันพอกตับจากแอลกอฮอล์นะครับ และคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็มีโอกาสเกิดไขมันพอกตับได้เช่นกัน เขาเรียกว่าไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์นะครับ น้ำหนักตัวที่อ้วนมากก็ทำให้เกิดไขมันพอกตับได้ มาจาก เอฟเฟกต์ของเบาหวานชนิดที่สองนะครับ คือภาวะ ดื้อต่ออินซูลิน ไขมันในเลือดจะสูง คอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์สูงนะครับ การกินอาหารหวานหรือไขมันสูงเป็นประจำ หรือการขาดออกกำลังกายพฤติกรรมการกินอาหารแบบโยโย่ก็จะทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับได้นะครับ อีกประการหนึ่งคือยาบางชนิดหรือสารพิษบางตัวเช่นกลุ่มสเตียรอยด์ยาเคมีบำบัด หรือสารพิษจากสิ่งแวดล้อมก็ทำให้เกิดได้ โรคบางชนิดที่เกี่ยวกับการเผาผลาญเช่นโรคตับอักเสบเรื้อรัง หรือความผิดปกติของต่อมไทรอยด์หรือโรคพันธุกรรมก็ทำให้เกิดไขมันพอกตับได้นะครับ CBD นะฮะเป็นสารสกัดบริสุทธิ์นะครับที่มีส่วนในเรื่องของการแก้การอักเสบได้ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าคุณสมบัติของ CBD ช่วยลดการอักเสบได้ เพราะฉะนั้นการอักเสบในตับลดลงได้ CBD มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ซึ่งอาจลดความเสียหายของเซลล์ในตับของผู้ป่วยที่เป็นไขมันพอกตับนะครับ การเผาผลาญไขมันที่รวดเร็ว CBD มีกลไกในการช่วยลดไขมันและน้ำตาลในเลือด ตัวนี้มีงานวิจัยรับรองนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะช่วยลดภาวะของไขมันพอกตับได้ด้วยนะครับ